จะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะครับผม กับการติดสติกเกอร์กล้อง DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบเครื่องเลยนะครับผมจะเห็นว่ารอบเลยจริงๆนะครับนี่
คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี และอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดง วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก คำพูดใดที่ไม่เหมาะสม ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์ คนชอบตกปลานะครับผมเช้านี้ก็อยู่ที่หอพักอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงรถยนต์รถลาแทรกเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมไปติดฟิล์มกันรอยของกล้อง DJI นะครับผม Osmo Action 5 Pro กันนะครับ ซึ่งผมได้ทำการซื้อฟิล์มกันรอยมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะติดทั้งกล้องแล้วก็ติดทั้งเคสนะครับ แต่จะเป็นของเคสพลาสติกนะครับ ของเคสคู่ตัวนะครับผมสติกเกอร์ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาติดในส่วนของตัวกล้องก่อนนะครับผม เพราะว่าเคสเราเป็นเคสอลูมิเนียมอลลอยแล้วนะครับ ซึ่งเราไม่มีสติกเกอร์กันรอยอยู่แล้วนะครับผม เราก็จะมาติดแค่ส่วนของตัวกล้องนะครับ เพื่อที่จะใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพไม่ต้องกลัวรอยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดพร้อมๆกันนะครับผมไปนี่นะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นผมจะแปะด้านหน้าก่อนนะครับ โดยที่ผมจะพยายามไม่ถอด ตัวเลนส์นะครับ จะใช้ส่วนนี้นะครับก็คือด้านหน้านะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาทำความสะอาด ตัวกล้องก่อนนะครับ เพื่อมีแบบคราบไขมันคราบอะไรติดอยู่ระหว่างกล้องนะครับ มันจะทำให้เรา ติดสติกเกอร์ยากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ทิชชู่เปียกนะครับผม ส่วนตัวผมแค่ใช้แค่ทิชชู่เปียกเช็ดความมัน ของรอยนิ้วเรานะครับผมออกให้หมดก่อนที่เราจะ ติดสติกเกอร์ลงไปนะครับ เพื่อความแน่น จากนั้นเราก็ใช้ทิชชู่แห้งนะครับซับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการติดด้านหน้าก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะใช้คัตเตอร์เป็นตัวแกะสติกเกอร์นะครับ นี่นะครับทุกคนก็เป็นการติดข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ คลิปที่หายไปในช่วงเวลาที่ติดนะครับ ตอนติดนะครับผมต้องบอกว่าต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้กดอัดไว้แล้วอีกอย่างคือแบตเตอรี่ผมหมดนะครับผมมันก็เลยถูกตัดไปนะครับ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม แต่ผมจะบอกว่า มันต้องใช้สมาธิเยอะมากเลยนะครับผมแล้ว ก็คืออีกอย่างหนึ่งคือมันต้องใช้ความประณีตสักนิดหนึ่งนะครับ ถึงจะออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องถอดเลนส์นะครับ เราติดไปได้เลยนะครับ มันก็จะอาจจะมี ความพอดีมันอาจจะประมาณ 95% นะครับ เพราะว่า มันอาจจะเป็น อะไรที่แบบเกินๆมาหลุดๆมาเป็นนิดหนึ่งนะครับ แบบขอบอันนี้นะครับนี่ มันก็จะรัดเข้าไปได้ไม่เป๊ะนะครับ แต่ทุกอย่าง ก็ลงตัวดีนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดมุมด้านหลังตรงนี้กันดีกว่านะครับ มุมด้านหลังนี้ก็น่าจะไม่ยากนะครับผม เนื้อฟิล์มมีความอ่อนมากนะครับผมทำให้ในการติดมันอดค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าฟิล์มมันอ่อนนะครับผม อ่อนใน หน้าที่นี้คือแบบว่ามันเป็นผลดีนะครับ มันจะได้เข้ารูปนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปติดด้านหลังกันนะครับ เราก็ต้องใช้คัตเตอร์นะครับผมในการแกะออก เนี่ยนะครับผมตอนนี้ด้านหลังเราก็ ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผมมีเคล็ดลับสำหรับความเนียบสำหรับการเข้ามุมนะครับ อันนี้ เอาไปทำตามได้ไหมเอาไปทำตามได้นะครับ แต่ต้องรู้วิธีการใช้นะครับผมก็คือ คนอื่นอาจจะใช้ไดร์นะครับผมเป่าให้มันเข้ารูปนะครับ หลังจากที่ติดเสร็จผมเนี่ย อุปกรณ์ง่ายๆครับใช้ไฟแช็กนะครับ ตรงมุมนะครับจะเป็นแบบขอบขาวๆไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ จะเป็นขอบขาวๆที่มันติดแนบไม่ค่อยสนิทนะครับ ผมจะใช้ไฟแช็กลนสักนิดหนึ่งนะครับ แค่เอาความร้อนนะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วลูบแบบนี้นะครับนี่เป็นการเก็บขอบนะครับ ให้ มีความแน่นขึ้นนะครับ เหนียวขึ้นแล้วก็เข้ารูปขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ผมจะแค่แบบเอาแค่ลนๆเบาๆบางๆนะครับ เบาๆบางๆนะครับผมนี่ แล้วก็ใช้นิ้วลูดแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้เนียนก็เก็บไปได้เลยนะครับ ทั้งอันนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำทักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับถ้าเป็นกล้องคนอื่นนะครับ อันนี้แต่เป็นกล้องตัวเองก็ไม่มีปัญหานะครับผมสำหรับของผมเองนะครับ นี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับ ขอบเราจะเนียนขึ้นแล้วก็สติกเกอร์จะติดเหนียวขึ้นนะครับนี่ขอบสีขาวๆมันก็จะเนียนติดกันไปนะครับผมทำให้กล้องเราดูสวยขึ้นเนียบขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วที่เหลือก็จะเป็นโซนตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาติด พร้อมๆกันนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงวิธีการติดด้านบนแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะติดด้านบนอยู่นะครับผมก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ลามมา ถึงตัว ปุ่มปิดเปิดตัวนี้เลยนะครับวิธีการติดก็เหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆ แล้วก็ใจเย็นๆนะครับผมตรงไหนที่เราไม่ได้ส่วนเราก็ ค่อยๆไล่ไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกคือฟิล์ม มันค่อนข้างที่จะอ่อนตัว แล้วก็เป็นฟิล์มที่ค่อนข้างที่จะย่นนะครับผมต้องใช้ความปราณีตในการติดนะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปนะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ด้านบนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีส่วนเกินที่ เป็น ส่วนเกินตรงปุ่มต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเอาพอแปะแล้วมันเป็นส่วนเกินนะครับผมก็เอาคัตเตอร์ลากเบาๆนะครับ เพื่อที่จะตัดขอบออกนะครับผมนี่ ขอบเล็กๆนะครับผมที่มันเป็นส่วนเกินที่เกยขึ้นมาบนตุ่มนะครับผมใครจะไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความเนียบนะครับผมก็ทำการกรีดออกแล้วก็ใช้อุปกรณ์ของเรานะครับผมลนให้มันเข้าที่นะครับ มันก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่ด้านบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ด้านข้างกับด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการติด ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูความสวยเต็มๆของฟิล์มกันรอย DJI Osmo Action 5 Pro กันนะครับผมเดี๋ยวเรารอติดตามชมนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างติดเสร็จหมดแล้วนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ
นี่ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝึกวิชาสมาธิสำเร็จนะครับ จะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะครับผม กับการติดสติกเกอร์กล้อง DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบเครื่องเลยนะครับผมจะเห็นว่ารอบเลยจริงๆนะครับนี่นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับผมก็ คลิปประมาณเท่านี้นะครับ อาจจะมีช่วงจังหวะที่ตัดไปแล้วก็กลับมาแล้วก็ติดเสร็จแล้ว เพราะว่ามันใช้ระยะเวลานานจริงๆนะครับผม มันต้องใช้สมาธิใช้ ความพยายามค่อนข้างนิดหนึ่งนะครับ ก็นิดหนึ่งแหละนะครับผมก็ต้องค่อยๆติดไปนะครับ อันนี้ก็คือผลงานนะครับ นี่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง น้าเกมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตก็ เจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ